จากภูมิปัญญาท้องถิ่น สู่องค์ความรู้อย่างเป็นรูปธรรม ก่อเกิดเป็นศูนย์การเรียนรู้คู่ชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ดินผสมใบไม้ตำบลม่วงค่อม ที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เกิดมาจากแรงผลักดันของทุกภาคส่วน และพลังสร้างสรรค์ของเยาวชนที่ร่วมคิดร่วมสร้าง ในวันนี้พร้อมแล้วกับการเปิดให้บริการศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ดินผสมใบไม้ตำบลม่วงค่อมที่โรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคม จังหวัดลพบุรี ได้เปิดอย่างเป็นทางการเพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการใช้ศูนย์บริการศูนย์การเรียนรู้ โดยมีชุมชนและสื่อมวลชนเข้าร่วมชมกิจกรรมต่างๆ ภายในศูนย์ ภายในศูนย์การเรียนรู้ประกอบไปด้วยพื้นที่ปฏิบัติงานทำดินผสมใบไม้ ซึ่งเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน และองค์ความรู้ในการนำเศษใบไม้มาผสมกับดิน เพื่อให้ได้ดินที่มีคุณภาพเหมาะแก่การเพาะปลูก เปิดให้ชาวบ้านในชุมชน ตลอดจนครูและนักเรียน มีส่วนร่วมเป็นเจ้าของหุ้นสหกรณ์ดินผสมใบไม้ โดยเริ่มต้นที่ 10 บาทต่อ 1 หุ้น จำนวน 500 หุ้น เพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้ร่วมสร้างสรรค์โครงการ และยังนำรายได้เสริมมาสู่ชุมชน
อ๋อมีสหกรณ์ก็ดีค่ะ พวกป้าจะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ชุมชนแถวนี้เขาก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่ายังไงชุมชนกับโรงเรียนก็ร่วมมือกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าลูกหลานเราก็อยู่ในโรงเรียนนี้อยู่แล้วค่ะ
นอกจากนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคมและชาวตำบลม่วงค่อมยังได้ร่วมเปิดบัญชีธนาคารใบไม้ อันเป็นกิจกรรมในโครงการที่ช่วยสร้างสรรค์ชุมชนให้ดีขึ้น โดยการนำเอาทรัพยากรเหลือใช้อย่างเศษใบไม้นำมาแลกเป็นเงินในธนาคารใบไม้ ทำให้เด็กและคนในชุมชนมีเงินออม และมีแรงบันดาลใจในการร่วมคิดร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชุมชนต่อไป
ตัวสหกรณ์นะครับเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับเราก็จะมีการซื้อขายหุ้นกับชุมชนนะครับแล้วก็แบบแลกเปลี่ยนกันส่วนธนาคารใบไม้ก็จะเป็นการซื้อขายใบไม้การฝากใบไม้มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเด็กนักเรียนคนในชุมชนและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็สามารถลดปัญหาเรื่องขยะใบไม้ทั้งภายในโรงเรียนแล้วก็ทัศนียภาพรอบข้างทางถนนนะครับทำให้แบบมันสะอาดสวยงามมากขึ้นครับและผมก็เชื่อว่าทั้งสหกรณ์ดินผสมใบไม้ธนาคารใบไม้และศูนย์การเรียนรู้ของเราจะเป็นประโยชน์ระยะยาวให้กับโรงเรียนและชุมชนแน่นอนครับ
ก็สิ่งที่ได้จากการเข้าแคมป์นี้ก็คือว่าได้รู้จักเพื่อนๆต่างมหาลัย แล้วก็รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ เหนื่อยพี่ก็เหนื่อยทุกวันนะครับ จนมาถึงวันนี้พี่เห็นผลงานมันออกมาแล้วก็ดีใจอะครับ ก็พอเห็นงานแล้วก็มันหายเหนื่อยไปเลยพี่ ขอขอบคุณอินทัชนะครับ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาทำให้พวกผมได้ประสบการณ์อีกมากมาย แคมป์สนุกคิดกับอินทัชสุดยอดครับ
พลังเยาวชนของโรงเรียนชัยบาดาลพิทยาคมจังหวัดลพบุรี กับนักศึกษาจิตอาสา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รวมถึงชาวตำบลม่วงค่อม และกลุ่มภาคีเครือข่าย ถือเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ช่วยผลักดันให้เกิดศูนย์การเรียนรู้ดินผสมใบไม้ตำบลม่วงค่อม ในโครงการแคมป์สนุกคิดกับอินทัชเยาวชนพอดี โรงเรียนพอเพียง โดยบริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นการรวบรวมองค์ความรู้ การจัดการทรัพยากรดินได้อย่างเป็นรูปธรรม และยังเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน เพื่อพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน อันเป็นวิถีแห่งความพอเพียงของชุมชนนั่นเอง แคมป์สนุกคิดกับอินทัชเชื่อมั่นในพลังสร้างสรรค์ของเยาวชน